สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย ลุ้นผนึกกำลังกับ เจมี่ วาร์ดี้ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่เอนโซ มาเรสกา กุนซือใหญ่ของทีม เตรียมดันขึ้นชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่เจมี่ วาร์ดี้ กองหน้าตัวเก่งของทีม ยังอยู่ช่วยทีมในฤดูกาลหน้า เจมี่ วาร์ดี้ ได้เปิดใจถึงสาเหตุทำไมไม่ย้ายออกจากรังเลสเตอร์ หลังจากที่เลสเตอร์พลาดหล่นชั้นจากพรีเมียร์ลีกกลับไปสู่ลีกรองอีกครั้ง และนักเตะตัวท็อปหลายคนต่างทยอยตบเท้าย้ายออกจากทีมไป เหลือเพียงแค่เจมี่ วาร์ดี้เพียงคนเดียวที่เป็นนักเตะระดับท็อปที่ยังอยู่กับทีม โดยเจ้าตัวได้รับข้อเสนอมหาศาลจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ยื่นเข้ามา และอีกหลายทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีก แต่เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อเสนอ ด้วยเหตุผลที่ว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเดียวเท่านั้นที่เขาอยากเล่นด้วย เพราะเลสเตอร์ให้โอกาสเขาในวันที่ไม่มีใครรู้จักเขา โดยเจมี่ วาร์ดี้ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้กล่าวว่า ผมไม่มีทางทิ้งเลสเตอร์ เพราะเขาให้โอกาสผม ในวันที่ไม่มีใครรู้จักผม ผมจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง ทำให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา มีโอกาสสูงที่จะผนึกกำลังกับเจมี่ วาร์ดี้ ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่เอนโซ มาเรสกา กุนซือใหญ่ของทีมเตรียมดันห้าแข้งดาวรุ่งของทีมขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า และหนึ่งในห้าแข้งดาวรุ่งที่จะขึ้นชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า มีศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอยู่ด้วย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ